เครื่องผลิตออกซิเจนยี่ห้อ Yuwell รุ่นใหม่ล่าสุด ขนาด 3 ลิตรและ 5 ลิตร เครื่องน้ำหนักเบาขนาด 15.5 กิโลกรัม หน้าจอ LCD ขนาดใหญ่ สามารถตั้งชั่วโมงเวลาปิดได้ มีช่องสำหรับพ่นละอองยา ล้อขนาดใหญ่เคลื่อนที่ง่าย ไส้กรองเปลี่ยนง่ายสะดวก ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและสั่งซื้อสินค้า The Best อุปกรณ์การแพทย์ค่ะ